ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่า นะครับ รูปแบบ นะครับมีด ต่อจากยุบต้นนะครับ จะเป็นยุบกลางตอนต้นๆนะครับ ก็จะยังไร้รูปแบบนะครับ บางเล่มนั้นก็ ออกล่ำๆนะครับ แต่สองเล่มนี้นะครับที่เอามาให้ชมวันนี้นะครับนะครับ ออกผอมๆนะครับยาวๆเรียวๆนะครับ ก็เหมือนคนนะครับนะครับ บางคนก็อ้วนบางคนก็ผอมครับบางคนก็สูงนะครับ บางคนก็เตี้ยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่ช่างนะครับ ช่างแต่ละช่างนะครับเขาจะ ทำขึ้นมานะครับ ช่างตีมีดนะครับ นี่นะครับเรามาดูเล่มแรกกันนะครับนะครับเล่มแรกกันก่อนนะครับนี่นะครับ เป็นด้ามงานะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับนะครับ สมัยก่อนจะราคาไม่สูงนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังราคาก็ยังไม่สูงนะครับจับต้องได้อยู่นะครับนะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ นะครับสิบ แปดนิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ นี่สวยงามนะครับ ด้ามงานะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับสิบแปดนิ้วนะครับ นะครับ ใบ ใบก็น่าจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับซึ่งมีความ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ บางคนก็ชอบแบบนี้นะครับบางคนก็ชอบลำๆนะครับ นี่นะครับ ก็จุดสังเกตนะครับนี่นะครับลูกศรป้องอ้อยไข่ปลานี่นะครับนี่แหมนะครับ แหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้จะมีเจ็ดเส้นนะครับ ตรงนี้เก้าเส้นนะครับทำมาจากเงินนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับเขาไปรัดหวายนะครับเพื่อจะนะครับ หวายนี่ก็เรียกว่า เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลนะครับป้องกันพวกผีปีศาจนะครับนะครับนี่นะครับหวายเนี่ยครับ คนสมัยก่อนนะครับเขาทำกันนะครับ นี่นะครับ ธรรมดาตรงนี้จะเป็นนาคนะครับ หรือเงินนะครับ แต่อันนี้เขา ถักไว้ทับไว้อย่างนี้นะครับ ก็เลยมองไม่ออกนะครับ ว่าข้างในนั้นเป็นอะไรนะครับ ถักไว้แล้วก็ลงรักไว้นะครับนะครับ ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณนะครับ นะครับ เขาชอบแบบไหนก็เอาทำแบบนั้นนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับ ด้ามงาฉ่ำแบบนี้นำเหมือนน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับ งานะครับ ดูนะครับ สวยงาม นะครับ ยาวรวมด้าม สิบแปด นิ้วใบ สิบสอง นิ้วนะครับ นี่นะครับ ดูที่ไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าไม้มีอายุนะครับ ก็จะมีรอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นอย่างนี้นะครับนะครับ อันนี้เก่าจริงนะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับ นี่นะครับ คราบไข่เข้าไปลงในร่องอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห นี่นะครับ คนสมัยก่อนนะครับ เขาใช้งานกันอย่างจริงๆนะครับ นี่นะครับ พกเหน็บติดกระเอวอย่างนี้นะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห นี่เก็บไว้นานนะครับ นะครับ จนคราบไคลเหล่านี้นะครับ ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เขาเอาไปลงรักนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูแล้วนะครับ รอยทานะครับ รอยลงรักไว้นะครับ นะครับ ตามความเชื่อของเจ้าของเก่าเขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถักหวาย นะครับ ทับไว้อย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ ใครชอบเรียวๆนะครับ ยาวๆเรียวๆนะครับ จะไม่แบนใหญ่นะครับ นะครับ นะครับ ยาวเรียวนะครับ นี่นะครับ ความกว้างอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ยาวๆเรียวๆนะครับ นี่นะครับ สองเล่มวันนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนี้ช่างคนเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับ นี่นะครับ ก็ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ ให้ช่าง นะครับ ตอกลายนะครับ แบบนี้ช่าง ตอกลายนะครับ ฝีมือของช่างฉิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ สามร่องนะครับมีดเล่มนี้นะครับหนึ่งร่องสองร่องนะครับสามร่องนะครับ นะครับในร่องนี้นะครับก็จุดสังเกตนะครับนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาถูก ในรูปแบบนะครับ ถูกกรรมวิธีในการสร้างนะครับนี่นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับนี่ ลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับนี่นะครับ เหล็กผสมมวลสารนะครับอาถรรพ์หลายอย่างนะครับตามความเชื่อนะครับ นี่นะครับในร่องนี้นะครับจุดสังเกตทางนั้นนะครับนะครับ นี่นะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้ครับแล้วก็มีคราบไคลนะครับเข้าไปเกาะ ตามธรรมชาตินะครับนะครับ เก็บนะครับเก่าเก็บนะครับนี่นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือก็จะมีรอยเส้นรอยเกินนะครับ รอยตื้นรอยลึกนะครับไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอนะครับนะครับนี่นะครับ ตอกด้วยมือนะครับใช้สิ่วตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูเหล็กนะครับโอ้โหนะครับ เหล็กมวลสารนะครับ นะครับนี่สวยงามนะครับดูนะครับ ในร่องนี้นะครับคราบไคลเหล่านี้นะครับ นะครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาตินะครับนี่ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ชุดเดียวกันนะครับ สีเดียวกันนะครับนี่ ท่านใดสนใจนะครับนะครับ ก็โทรมานะครับยาวๆเรียวๆแบบนี้นะครับนะครับ เฉพาะใบนะครับ สิบสองนิ้วนะครับนี่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับแบน นี่นะครับอยู่ที่นิ้วกว่าๆนะครับนี่ บางเล่มธรรมดาจะอยู่สองนิ้วก็มีนะครับนะครับแต่เล่มนี้นะครับ นะครับสองเล่มนี้นะครับ นะครับ ยาวเรียวนะครับนี่สวยงามนะครับ ลายน่องสิงสามร่องนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่ก็ยาวๆเรียวๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับ จะไม่แบนใหญ่นะครับนี่นะครับ มีชุดเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ นี่นะครับ แม้เจ็ดเก้านะครับแต่เล่มนี้เป็นนาคนะครับแหวนรัดกันมีดตรงนี้นะครับ เป็นนาคนะครับนี่สวยงามนะครับนี่ ดูรอยเชื่อมนะครับ นะครับ ดูนะครับสังเกตนะครับ มีดยุบกลางตอนต้นนะครับนะครับ ที่ต่อจาก ยุบต้นนะครับนี่นะครับ นี่สวยงามนะครับแหมยุบต้นนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ เขา ทำขึ้นมาใช้ นะครับใช้อย่างจริงจังนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนพกติดตัวตลอดอย่างนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับ เล่มนี้นะครับยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับ เฉพาะ ใบเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับเจ้าของเขารัดเชือกตรงนี้นะครับ สงสัยจะเห็นตรงนี้ร้าวๆนะครับนะครับ ก็เลยเอาเชือกมารัดไว้นะครับ นี่นะครับ ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ไปไหนหรอกครับเพราะว่าเป็นงานะครับ รอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้เกิดธรรมชาตินะครับ เพราะว่าขั้นตอนบรรจุผงมวลสารลงไปนะครับ นะครับ แล้วเขาก็เอาข้างปิดนะครับ แล้วก็เผาไฟแดงๆกดลงไปนะครับอาจจะ แน่นนะครับแล้วก็เก่ามาก็มีร้าวอย่างนี้นะครับนะครับแต่ไม่ลามไปไหนแล้วนะครับอยู่แล้วนะครับ นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับสิบสองนิ้วนะครับเล่มนี้เฉพาะใบ เจ็ดนิ้วนะครับนี่สวยงาม นะครับ ไร้รูปแบบนะครับ รูปแบบแบบนี้หายากนะครับเรียวๆอย่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับยาวๆเรียวๆนะครับ สองเล่มนี้นะครับสวยงามนะครับ เก่า นะครับ ภายในนะครับเก่านะครับ นี่สวยงามเลยนะครับโอ้โหนะครับดู ไม้นะครับ นี่นะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ยาวเรียวนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เบาๆยาวๆเรียวๆนะครับ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับนี่นะครับเรียกว่านะครับ จักรนารายณ์นะครับแบบนี้นะครับ ตอกจักรนารายณ์นะครับนะครับนะครับนี่นะครับ ดูครับตรงนี้ท้าวเวส กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับ ดูครับอักขระเต็มเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ นี่นะครับจักรนารายณ์เป็นอาวุธของเทพนะครับ มีดเล่มนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีอาวุธของเทพอยู่บนใบมีดนี้ห้าเทพนะครับ อันนี้นะครับ เป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับนี่นะครับ มีความลายแหล่งนะครับตรงกลาง แล้วก็นี่ก็อาวุธของเทพเหมือนกันนะครับจักรนารายณ์นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้นะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ถือว่า นะครับพวกผีปีศาจที่เกรงกลัวนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ปิดด้วยตัว อุณาโลมนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับ หรือว่าพุทธซ้อนนะครับยันพุทธซ้อนอะไรอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้นะครับก็เรียกว่านะครับ เป็นผ้าโพกหัวนะครับ ของ อะไรเทพ องค์หนึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับอักขระเต็มหมดเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ อันนี้เรียกว่าดวงตาพระอินทร์นะครับนี่นะครับ มีความร้ายแรงนะครับ นะครับเพ่งมองไว้ตรงไหนนี่ เกิดไฟลุกไหม้ นะครับ นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ทำพวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ นี่นะครับ รับรองได้ว่านะครับโอ้โหนะครับเก่านะครับ อันนี้เจ้าของเขาเก็บรักษานะครับดูแลนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับยาวๆเรียวๆเหมือนกันนะครับนะครับ ยาวเรียวนะครับ ใบก็อยู่ที่นิ้วนิดๆอย่างนี้นะครับไม่ถึงนิ้วด้วยนะครับเล่มนี้นะครับ ความกว้างของใบนะครับ นี่นะครับ ท่านใดชอบเรียวๆนะครับผอมๆนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนี่นะครับ การบรรจุผงมวลสารลงไปนะครับ นะครับ ทำให้คลั่งนั้นเดือด ขึ้นมานิดหน่อยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เข้าแผ่น นะครับ ปิดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คลั่งนั้นเดือดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามมากนะครับนะครับ จากนารายณ์นะครับเป็นอาวุธของเทพ ห้าเทพนะครับจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีดเล่มนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชายชาตรีนะครับนี่นะครับ พวกผีปีศาจนะครับเกรงกลัวนะครับ นะครับ ในด้าน พวก คุณไสยพวกมนต์ดำ นะครับ พวกลมเพลมพัดอย่างนี้นะครับนะครับผู้ใดมีวิชาอาคมก็เอาไปทำน้ำมนต์ได้นะครับนี่นะครับ เพราะว่า มีดเล่มนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ มีดรุ่นนี้ยุคนี้นะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนี่นะครับ ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาแล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ นะครับอันนี้มีดชาวบ้านชาวบ้านนะครับนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับ แบบ ถ้าเป็นคนก็ หุ่นเพรียวอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ ด้ามงาฝักไม้เหมือนกันนะครับนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ นะครับ สิบสอง นิ้วหรือ สิบแปด นิ้วนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ นะครับวันนี้นะครับ ก็เอา ในรูปแบบ นะครับ ยุบกลางตอนต้นๆนะครับรอยต่อระหว่างยุบ ต้นนะครับนะครับ ท่านใดนะครับที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไว้นะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ ท่านที่ จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับให้คำชี้แนะอะไรก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ